ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ คุยให้ท่านได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารปลอดภัยเพราะว่าวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานั้นเป็นวันอาหารโลกที่องค์การสหประชาชาติเขาก็กำหนดไว้ นะโลกทั้งโลกก็กำหนดให้เป็นวันอาหารโลกและผมก็คุยมาแล้วว่า อะไรบ้างที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยตั้งแต่ตัว วัตถุดิบเองพืชเองสัตว์เองและก็สิ่งที่ปลอมปนกันอยู่ ฉะนั้น จะคุยให้ฟังต่อไปว่า ปัจจุบันแม้ว่าพืชนั้นปลอดภัยแล้วเราจะกินอย่างถูกต้องแล้วเราจะใช้อย่างถูกต้องแล้ว สิ่งที่มันปะปนเข้ามา กับอาหาร โดยที่เราไม่รู้ตัวสำคัญอยู่สองชนิด ก็คือ จุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุ โรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง ที่ทำให้อาหารนั้นไม่ปลอดภัย นะครับ จุลินทรีย์มาจากคำว่าจุลบวกอินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆผมยกตัวอย่าง กรณีของเชื้อรา ที่ชื่อว่า Aspergillus flavus นะฮะ ซึ่งเป็นเชื้อรา ที่จะเกิดในเมล็ดข้าวโพด เมล็ดถั่ว นะถ้าเราเก็บเกี่ยวมาไม่ดี มีความชื้น เชื้อราขึ้น แม้ว่าเราจะเอาอาหารเหล่านั้นมา ให้ความร้อน เชื้อราตายแต่ ก่อนหน้าที่จะเชื้อราตายสิ่งที่เชื้อราสร้างขึ้นมานั้น คือสิ่งที่มีพิษ ที่เราเรียกว่าท็อกซิน นะมันสร้างอะไร มันสร้างอะฟลาท็อกซิน นะ Aspergillus flavus สร้างอะฟลาท็อกซิน แล้วมันก็ตกค้าง อยู่ในอาหารนั้น ข้าวโพด ถั่วลิสง ถ้าไปเป็นอาหารสัตว์ สัตว์ก็ได้กินต่อไป มันไปสัตว์นั้นไปเป็นอาหารคนคนก็ได้รับอาหารนั้น คนไม่รู้ไปกินพืชเหล่านั้นโดยตรงก็เป็นพิษอีก เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้จึงเป็นเชื้อที่ร้ายกาจมาก นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการอาหารปลอดภัยในพืชหลายชนิดอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถั่วลิสง เก็บมาแล้วอย่าไปกองสุมกับดินอย่าไปอยู่ในที่มีความชื้น เราก็จะต้อง เอาไว้ในที่ที่ ไม่มีความชื้นต้องยก ลง ยุ้งฉางที่เก็บ ให้พ้นพื้นขึ้นมานะและถ้าดีที่สุดก็จะต้องไปอบ อย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีเชื้อรานั้นเข้ามาทำลายซะก่อน นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างบางพืชแต่มันไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีอีกเยอะ นี่ก็คือบทบาทของจุลินทรีย์ที่สร้างปัญหาได้ ทีนี้ จุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุโรคพืชและก็จุลินทรีย์ที่ไม่ใช่สาเหตุโรคพืช ถ้าเราเอาผลผลิตมาตัวอย่างนะ สมมติท่านไปกินร้านอาหารเวียดนาม หรือท่านจะไปกินอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นผักสด ผักสดคือผักที่ไม่ได้ปรุงสุก ชาวบ้านไปเก็บ พืชผักบางชนิดมานะเก็บมาแล้วก็เอามากองไว้กับดินกับทราย นะครับ แล้วก็แค่เตาะให้ดูสะอาด แล้วก็ส่ง แล้วเราก็ไปเอาผักสดนั้นมากินโดยไม่ผ่านขบวนการล้างทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูด่างทับทิม นะฮะหรือจะขั้นตอนใดๆก็แล้วแต่นี่ถ้าเป็นจุลินทรีย์เนี่ย มันก็ยังมีสิ่งที่จะเอามาช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้มันสะอาด กินผักสด มันก็รู้สึก ปลอดภัย แต่ไม่งั้นกินเข้าไปแล้วก็อาจจะท้องเสียท้องร่วง นี่คือความไม่ปลอดภัยจากจุลินทรีย์ แต่หลายคนบอกเอ๊ะผักบางต้นเนี่ย กินแล้วมันขม ไอ้ขมนี่มันมีหลายขม ขมบางอย่าง เช่นพืชตระกูลแตง บางทีอาจจะเกิดจากรสขม เพราะว่าไอ้ตอนปลูกนั้นมันขาดน้ำ พืชบางอย่างก็จะสร้างสารขมขึ้นมาได้ นะ แต่ถ้ากินแล้วเอ๊ะมันขมไปหมด อย่างนี้ แล้วก็สาสาลิ้น อันนี้ก็ต้องให้มั่นใจว่าหยุดกิน เพราะท่านอาจจะได้รับ พืชผักที่มีพิษ ตกค้างจากสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่จะผลิตอาหารให้ปลอดภัย เราสำรวจศัตรูพืช ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ให้ถูกต้อง กับชนิดที่เป็นปัญหา ใช้ในอัตราที่ เหมาะสม ฉีดในเวลาที่ถูกต้อง และเก็บเกี่ยวเมื่อพิษตกค้างเหล่านั้น สูญสลายหายไปหมดแล้ว เพราะสารเคมีแต่ละอย่างจะบอกครับว่ามีฤทธิ์อยู่เจ็ดวันมีฤทธิ์อยู่สิบห้าวัน นะฮะเนี่ยเขาจะบอกไว้เลย นะเพราะฉะนั้น อันนี้ ก็จะต้องเกิดจากตัวพี่น้องเกษตรกรเองนั้น ไม่ใช่ว่าถั่วฝักยาว จะเก็บ สายๆวันนี้ ฉีดยาเมื่อวานเย็นไอ้อย่างนี้มันไม่มีเหตุผลไร้สติ นะ ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะจะคุณจะเก็บอยู่แล้วอ่ะ คุณฉีดเข้าไปยามันก็จะไปค้างอยู่ในผลผลิตนั้น อ่าแล้วก็ ของที่มีประโยชน์ก็เลยกลายเป็นของเสียกับเพื่อนร่วมโลกด้วยและเราเองก็สิ้นเปลืองโดยที่ไม่มีประโยชน์อันใดเลย เพราะฉะนั้นก่อนใช้สารเคมีทุกครั้งเราจึงต้องอ่านศึกษา ว่า เวลาขณะที่เรากำลังใช้ มันจะทำอันตรายอะไรกับเราได้บ้าง และเมื่อกำลังใช้ นะเมื่อใช้แล้ว เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้น เราจะเก็บเกี่ยวได้กี่วัน นะฮะจึงจะ ขึ้นชื่อได้ว่า เราผลิตอาหารที่ปลอดภัย คราวนี้เมื่อเราผลิตอาหารมาได้ปลอดภัย เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาได้ปลอดภัยใช้อัตราถูกต้อง ไม่ใช้เยอะเกินไม่ใช้น้อยเกินแล้วก็ฉีด ในเวลาที่ควรฉีด นะฮะซึ่งแต่ละพืชท่านสงสัยตรงไหนที่ผมคุยเนี่ย ท่านถามมาได้นะเพราะเรื่องราวมันเยอะ นะครับอย่างยกตัวอย่างถั่วฝักยาว เนี่ยมันมีหนอนเจาะฝักถั่ว แล้วถั่วมันก็ทยอยออก ไอ้ที่ออกดอกก็ติดฝักอ่อนฝักอ่อนกลายฝักแก่ก็มีฝักอ่อนอีก บางคนก็บอกจะฉีดการฝักแก่แต่ไม่รู้จะทำไง การฝักอ่อน แต่ว่ามันจะติดไปกับที่ฝักแก่ด้วยอย่างถั่วฝักยาวผมก็แนะนำว่า ฉีดในถั่วที่เป็นฝักอ่อนชุดแรกหลังจากนั้นไม่ฉีดแล้ว ไม่ฉีดแล้วครับ ใช้วิธีอื่นเจอก็เก็บจับอะไรได้เพราะว่าถ้าฉีดถูกต้องมาแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะมีการระบาดจนถึงขั้นจะต้องฉีดยูกฉีดยา นะครับ นี่ก็คือเรื่องอาหารที่จะต้องปลอดภัยแต่ในแง่ของสินค้าเกษตร เวลาเราไปค้าขายในระดับนานาชาติเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยนะ มาตรฐานความปลอดภัยนั้น เป็นหลักข้อแรกอยู่แล้ว ท่านจะทำแบบเกษตรอินทรีย์ก็ได้ทำแบบเกษตร จี เอ พี ก็ได้ นะทั่วโลกเขายอมรับ นะ แต่เดี๋ยวนี้ แทนที่เราจะเอาสารเคมีไปฉีดพ่น แมลงบางชนิด เราก็ใช้สารอินทรีย์ อย่างเช่นคิวเวตพรีแอม เนี่ยก็เป็นสารอินทรีย์ที่สกัดมาจากผิวส้ม แล้วก็มาป้องกันกำจัดแมลงหวี่ขาวเพลี้ยแป้งไรศัตรูพืชแต่ต้องฉีดให้โดนตัว นะฮะอย่างนี้ก็ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์และก็เกษตร จี เอ พี แต่สินค้าส่งออกนอกจากมาตรฐานความปลอดภัยแล้วเนี่ย มันยังต้องมีอะไรอีกครับ มันยังต้องมี ความสวยงาม ความสวยงาม ผิว ต้องสะอาด นะไม่มีคราบมะม่วงไม่มีคราบของเพลี้ยไฟ และ นอกจากที่ว่าผิวสะอาดขนาด มาตรฐาน ไซส์ตามต้องการ นะฮะ แค่นั้นยังไม่พอ การบรรจุหีบห่อเอาของเหล่านี้ไปขายต่างประเทศ ยังต้องไม่นำพาเอาเชื้อโรคหรือเอาแมลง ติดไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกกินอยู่เองค้าขายในบ้านเนี่ยง่ายอะ ถ้าผลิตเพื่อการส่งออกต้องบอกว่ายากเพราะว่าโลกเขากำหนดมาตรฐานอาหารปลอดภัยและ เราก็ต้องบอกชาวโลกว่าประเทศไทยผลิตอาหารปลอดภัยไปทั่วโลกครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ
โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร